อย่านะ ช่วยนะพี่สะใภ้ที่รัก
อืม เราครอบครัวเดียวกันสินะ อืมเป็นครอบครัว ฉันเป็นพี่สะใภ้ฉันก็ต้องช่วยถูกไหม
นี่ ฉันพูดตลอดว่าพี่ชายฉันน่ะโชคดี เห็นทีแรกก็มองออกแล้วว่าเธอต้องใจดีพอๆกับความสวยแน่เลย
อืม
นี่ถามหน่อย
อืม
ชนะใจพี่ฉันด้วยวิธีไหนอะ
อืม ดูนี่นะอืมซุปเปอร์สตาร์ ทำได้ไหม
น่าเกลียดจะตายชัก
อ๋อแต่ว่าพี่ชายเธอก็ชอบนะไม่รู้เหรอ
ไม่มีทางหรอก รสนิยมเขาน่ะไม่ธรรมดาเนอะเขาชอบผู้หญิงมอมแมม แต่ต้องเป็นธรรมชาติ แล้วนอกเหนือจากเป็นธรรมชาติ ต้องมีเอกลักษณ์อีกด้วย
มีคำแนะนำอื่นอีกไหม
อืมอืม
อืม
อืม
แบบนี้ work เหรอ
อืม
อืม แล้วอย่างนี้ล่ะ
อืม
เฮ้ เธอช่วยทำอีกทีได้ไหม
อืม ยายเจ๊
เฮ้นั่นหนุ่มหรือไงอ่ะ
แม่นแล้ว
อืม ใส่น้ำหอมหอมฟุ้งเชียวนะ ฮะ
เฮ้ไปกันได้แล้วเรา คุณชอบไหมชุดนี้
น่าสมเพชชะมัดที่ผีดูดเลือดต้องมาอาศัยโบสถ์อยู่ ทุเรศจริงๆ ตอนนี้ องค์ชายห้าอยู่ที่ไหน
อืม นี่สำหรับเธอ
อะไรเหรอ ไหนเป็นสีดำ
ชุดแต่งงานพวกเราต้องเป็นสีดำเนอะ
จริงเหรอ
เออเออเอาอย่างนี้ดีกว่านะคุณไปด้านโน้นจะเช็คตรงนี้เอง
ฮะ นี่ฉันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะฮะ โอ้
มานี่ก่อนเถอะนะ
อะไรนี่ปล่อยฉันสิปล่อย
คุณไม่รักฉันเลยไงเล่า
ปล่อยเข้าไปด้วยกันไม่ได้นะ
จะไปห้ามทำไมก็เขารักกัน
นั่นมันน้องสาวฉันส่วนมันน่ะผีดูดเลือดก่อนจะมาเข้าทีมเนี่ยสาบานว่ายังไงจำได้ไหม
ตอนที่สาบานฉันยังไม่ได้รักใครแต่ว่าตอนนี้ฉันรู้จักรักแล้วเวลาเรารักใครเรายังไม่แคร์อะไรทั้งนั้นดูจากชุดฉันคุณก็น่าจะรู้ อย่านะ
เธอเคยสัญญาไว้ใช่หรือว่าจะทำทุกอย่างเพื่อฉันน่ะ
อืม ฉันเข้าใจฉันจะรอคุณอยู่นี่
นี่ ไม่นึกไม่ฝันว่าแกจะมา ดีใจที่ได้เจอเพื่อนเก่า
นี่ห้อง ฉัน และนี่ก็เตียงฉัน
ขอฉันนอนหน่อยได้มั้ย
อืมแค่นอนเท่านั้นเองเหรอ อืมเอาเลยดีเหมือนกันนอนพักซะบ้าง เตียงของมนุษย์เน่ะ ไม่ได้มีไว้แค่นอนเนอะเห็นไหมว่าใหญ่กว่าเตียงของนายซะอีกนะ
ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยเหรอ
อืมก็เช่นอะไรดี อ่า คุยกัน มีหลายๆคนชอบคุยกันบนเตียงเนอะ หมอนพูดได้เคยได้ยินมาบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยหรอก เราจะลองกันหรือยังอะ
แน่นอน
ทำไมเธอไม่คุยอะ มีอะไรอะ
มีคนมา ไง กลับแล้วเหรอพี่สะใภ้ที่รัก
ไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลย
เกิดอะไรขึ้น
พี่เธอกำลังลำบากนะ เขาเพียงคนเดียวที่ช่วยพี่เธอได้
คาซาบ รู้ไหมว่าฉันรอแกมานานแค่ไหน
ฉันไม่ได้มาหาแก ปล่อยลิฟต์ไป
ยังกล้าแสดงท่าทางเจ้านายอยู่อีกเลย รีบโค้งคำนับฉันซะแล้วฉันจะให้แกตายแบบไม่ทรมาน
แกยังต้องการเลือดของฉัน ถ้าฉันทำเลือดออกเองมันก็ไร้ค่าสำหรับแก ปล่อยเข้าไป
เรื่องอะไรเล่า ในเมื่อเพื่อนๆแกแห่กันไปช่วยลีฟแล้ว หรือบางที ฉันควรจะปล่อยไอ้นี่แทน
ริฟ